ว่าวตกเอาว่าวมาจากไหนเนาะ สัญลักษณ์ของหลวงปู่สวงเนี่ย ของใครอะ
ศิษย์ปู่สวงเทวดา
เล่นดิน
เขียนไม่เสร็จครับ
โอ้เขียนไม่เสร็จโอ้
ครับ
คนเขียนขี้เกียจเขียน มีตัวเลขตัวนี้สี่ตัวนี้ นี่
ครับ
สี่อะไรโอ้มันออกไปแล้ว สี่สุสี่อะไรวะ เลขสี่ชัดเลย
สี่ตัวเดียว
นึกพลัง8ใช่ไหมสี่หรือ2เนาะ
นี่ห้า
4 5เนี่ยอันเนี้ย
นี่เลขอะไรเนาะ ไม่ชัด
แต่45ชัดนะ
ครับ
45ชัดมากเลย
45ชัด
มันตกอยู่เมื่อกี้นี่
ครับความ
โอ้ตกอยู่กับพื้น ไป ถ้ามาไม่เจอก็แสดงว่าเป็น น่าจะเป็นของหลวงปู่สวงทั้งหมดถวายหลอดไฟตามกระท่อม สาธุเด้อมาไม่เจอเด้อหลวงปู่เด้อ ครับเดี๋ยวลูกหลานไปต่อเพราะ ไม่ค่อยมีเวลาได้มาหลายที่นะฮะต้องเดินหลายที่สาธุเด้อเดี๋ยวลูกหลานกลับ สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมครับทิศพันธ์ครับช่องขุมทรัพย์พญานาคครับ วันนี้ตาม เอาธูปเทียนหลอดไฟไปถวายหลวงปู่388นะครับคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้แล้วก็ไปขอเลขท่านด้วยนะครับใกล้จะออก เหลืออีกไม่กี่วัน ถึง10วันไหมครับน่าจะถึง <laughs> วันนี้วันที่5โอ้ยเหลือตั้ง10วัน11วันนะครับดูทางไหมครับอันนี้ด้านล่าง
นี่ครับ388ที่นี่ครับ
มีไฟไหม
นี่ครับ
โอ้หลักกิโล88
ครับผม5088
โอ้5088โอ้ มาถึงเห็นเลขเลยเนาะอะไรเลขอะไรนะ50
5088ครับ
5088แล้วก็ไปหาปู388โอ้ยสแมนซิมาเพราะทางใหม่ได้คุณผู้ชมนะครับ ไปดูว่าท่านย้ายมาอยู่ข้างล่างแล้วเป็นยังไงนะครับต้องขอบคุณคุณพี่นะครับที่ถวายหลอดไฟมาไปให้หลวงปู่388นะครับแอดได้มา ทำหน้าที่แล้วนะครับแล้วก็เอาธูปเทียนไปถวายท่านด้วยนะครับมารอบนั้นท่านไม่เจอนะฮะ งอน รอบนี้ไม่รู้เจอหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับเนี่ยเส้นทางโอ้ แต่ยังกว้างอยู่เส้นทางตรงนี้ยังกว้างอยู่ มีแต่ไร่มัน ไร่มันไร่กล้วย
คลองน้ำเลยแม่น้ำเลยขึ้น
มีน้ำ มีคลองน้ำด้วยในน้ำไหล ครับวันนี้จะเดิน ถวาย หลอดไฟให้ครบให้หมดนะครับแล้วก็ธูปเทียนให้ครบนะครับจะไปกระท่อมหลวงปู่ต่ออีกนะครับคุณผู้ชมนะ อ๋อตอนนี้โอ้มีหินละใส่อ๋อ
มีแม่น้ำด้วย
มีแม่น้ำด้วยโอ้เหมาะด้วยตรงนี้เนี่ย
เออมีแม่น้ำดีด้วย
เป็นห้วยธรรมชาติเนาะ
ใช้เขาปั่นนี่เขาปั่นเป็นฝาย
โอ้ดู ไม่ได้ปั่นนะน่าจะเป็นธรรมชาติเลยนี่
นี่เขาใส่เหล็กได้คนน่ะเขาปั้น
อ๋อ
เหล็กธรรมชาติ
อาจจะ
นี่เด้เขาปั่นฝายแต่หนุน
อ๋อปั่นฝาย
เขาท่าไว้ ใส่เหล็กด้วย
จะมีน้ำตกด้วย
เขาปั่นขาวจะรอน้ำ สงสัยมันมาจากนู่นทำพญานาค
ครับเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันครับคุณผู้ชมครับ ว่าปู่อยู่หรือเปล่านะครับ
หนทางใช้ได้เลยครับ ว้าว
เอาฝนตก
ถ้าฝนตกนี่ก็ ลื่นแล้วเนี่ยรถเก๋งนี่มาได้ปะเนี่ย
ถึงแล้วครับผม ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ
ถึงเลยใช่ไหม
ถึงแล้ว
อ๋อนี่ที่เห็น มีรถอยู่ เอาจอดนี่ดีกว่ารถใครนั่นเนี่ย ครับคุณผู้ชมครับมาก็ปู่ น่าจะอยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวจะตาม ปู่ไปดูนะครับ ไม่เห็นท่านเลยนะฮะน่าจะอยู่ข้างบนหรือเปล่านะครับเรือไปธุระ เดี๋ยวจะตามไปดูนะ ศาลาก็ปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับมาก็ปู่ น่าจะอยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวจะตาม ปู่ไปดูนะครับ ไม่เห็นท่านเลยนะฮะน่าจะอยู่ข้างบนหรือเปล่านะครับเรือไปธุระ เดี๋ยวจะตามไปดูนะ ศาลาก็ปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะครับ ผู้ชมเนี่ยเราเอาธู
แม่ว่าพญานาคได้บอกเลย
ปแล้วก็ หลอดไฟนะครับไปถวายปู่388นะครับ เนี่ยเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับไม่แน่ใจว่าปู่388นะครับ ท่านอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเดินไปดูบรรยากาศชมไปเรื่อยๆแล้วตรงนี้ไม่ได้เห็น เป็นไงสวยไหมครับตรงนี้ สวย ต้นกล้วยทำไมสวยดีแท้เนาะ
เหมือนต้นกล้วยบ้านเรา
เออเนาะ ธรรมชาติจริงๆนะมีหิน เรียงรายสวย
ก็คือเหมาะเออเดี๋ยวเรา
สถานที่สวย ลมแรงครับหน้าหนาวแล้ว รักษาสุขภาพด้วย ไงบ้าง นะ ต้นยังเนี่ย โอ้ต้นไม้แดงล้ม โอ้ ล้มยังไงไม่ได้เห็นเลยนี่ โอ้ มุมมันเกิดขึ้นบนดิน รากลงไปไม่ได้ มีแต่หิน วันนี้ได้แล้วบ้าง ถ่ายรูปหน่อย
นี่น้ำตกมัน
<laughs> มีน้ำตก วันนี้ก็หลอดไฟก็สังฆทานยาเนาะ
หลอดไฟสังฆทานยาครับผม
หลอดไฟ2ชุดนะครับชุดเล็กกับชุดใหญ่
ธูปเทียน
ธูปเทียนนะครับไฟแช็กนะ
พญานาคเลย
เช็คเรียบร้อย
ไฟแช็กอ่ะไปหาปู่นะครับคุณผู้ชมฮะ เราไปถวายนะครับโดยเฉพาะชุดยานี่เต็มครบชุดเลยนะ มีทุกอย่างนะครับ ต้องอนุโมทนากับคุณพี่
ออกตลอดเพราะน้ำเนาะ
ชนิดานะครับ
ใช้น้ำออกตลอดหน่อยเนาะ น้ำตก ออกตลอดนั่นเลย
ไฟแช็กก็5อันนะครับแล้วก็มีธูป เทียนด้วยนะครับ แล้วก็จะมีหลายกระท่อมที่จะไปนะครับ อยู่ไหม โอ้โหเงียบเลย ท่านไปไหนเนาะ
ที่มีเหตุโผล่เนี่ย ไม่ได้ถามคนนั้นด้วย หัวจะออกบ่
ช่วงนี้ท่าน ไป โอ้กุฏิใหม่ อยู่ไหมปูอยู่ไหม ไม่อยู่เหรอ
ยายไปไหน
ปู่ไม่อยู่ทำยังไงดี
ตัวใหญ่ไปอีกแล้วบุญ
นะครับท่านน่าจะแล้วก็ไม่เห็นนะครับไม่เห็นหลวงปู่388นะครับมาแล้วไม่เจอครับคุณผู้ชมครับ
มายังอยู่นะ
ไม่รู้ว่าท่านไปทางไหนเนาะกิจนิมนต์ทางไหนเนาะ มาไม่เจอนะครับก็จะโตกระท่อมหลวงปู่นะครับหลายที่นะครับ ตรงไหนที่เป็นสถานที่ของหลวงปู่สวงนะครับ เดี๋ยวจะเดินถวายให้หมดเลยนะครับ แสดงว่าตรงนี้ หลวงปู่สวงอาจจะไม่ได้ถวายแล้วถ้าไม่เห็นท่านก็อาจจะไม่ได้ถวาย มาสองรอบแล้วไม่เจอนะครับ แสดงว่าต้องเป็นของกระท่อมหลวงปู่สวงเกือบหมด ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับผมนะครับ สงสัยหลวงปู่ต้องให้ถวายตามกระท่อมแน่นอนนะครับ ก็ ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วนะครับมาสองรอบไม่เจอนะครับ ครับมีตัวเลขไม่เว้านะ ว่าวตกเอาว่าวมาจากไหนเนาะ สัญลักษณ์ของหลวงปู่สวงเนี่ย ของใคร
ศิษย์ปู่สวงเทวดา
เล่นดิน
เขียนไม่เสร็จครับเนี่ย
โอ้เขียนไม่เสร็จโอ้
ครับ
คนเขียนขี้เกียจเขียน ไม่ตัวเลขตัวนี้สีตัวนี้ นี่
ครับ
สีอะไรโอ้มันออกไปแล้ว สีสุสีอะไรวะ เลขสี่ชัดเลย
สี่ตัวเดียว
นึกพลังเป็ดใช่ไหมสี่หรือสองเนาะ
นี่ห้า
4 5เนี่ยอันเนี้ย
อย่างนี้เลขอะไรเนาะ มองไม่ชัด
แต่4 5ชัดนะ
ครับ
4 5ชัดมากเลย
สี่ห้าชัด
มันตกอยู่เมื่อกี้นี่
ครับครับเล่นเอา
โอ้ตกอยู่กับพื้น ปะ ถ้ามาไม่เจอก็แสดงว่าเป็น น่าจะเป็นของหลวงปู่สวงทั้งหมดถวายหลอดไฟตามกระท่อม สาธุเด้อมาไม่เจอเด้อหลวงปู่เด้อ ครับเดี๋ยวลูกหลานไปต่อเพราะ ไม่ค่อยมีเวลาได้มาหลายที่นะฮะต้องเดินหลายที่สาธุเด้อเดี๋ยวลูกหลานกลับ หาไม่เจอนะครับก็มา2 รอบแล้วนะครับ ก็ขอบคุณคุณพี่นะครับที่อยากให้มาถวายที่นี่ด้วยนะครับแต่ว่าเอ็ดมาแล้วไม่เจอ2 รอบแล้วเนาะ ก็ มาจากนี่100 กิโลนะครับไปกลับ200 โลนะฮะคุณผู้ชม2 รอบก็400 โล <laughs> ก็ ค่าน้ำมันไม่ต้องพูดถึงนะครับคุณผู้ชมนะครับมาด้วยใจนะ ก็เดี๋ยวจะไปถวายตามกระท่อมหลวงปู่เด้อนะครับ แสดงว่าหลวงปู่ อยากให้ไปทางกระท่อมหลวงปู่นั่นแหละนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับไปถวายตามกระท่อมหลวงปู่ต่อ